ครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าและหน้าใหม่นะ และคุณกำลังดูคลิปของช่อง M.upside dOwn นะครับ วันนี้นะครับก็ยินดีรับเข้าสู่ M.upside dOwn Gameshow กันอีกแล้วนะครับผม เย้ ตัวมือ ตัวมือสิ
เออเออเย่
เย้ เย้
ไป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 ไม่ไหวแล้ว
เรียกได้ว่าตื่นเต้นมากๆนะครับสำหรับเกมโชว์ในวันนี้นะครับก็คือจะเป็นเกมโชว์ที่มีชื่อว่า Hide and Seek RPG นั่นเองนะครับผม ซึ่งสลับแบบนี้เนี่ยผมน่าจะแจกอยู่ตรงใต้คลิปละมั้งนะครับ ถ้าใต้คลิปเนี่ยไม่มี map นะครับ ก็ <laughs> ผมยังจัดการได้ไม่เสร็จนะครับผมถ้าผมจะแจกเนี่ยผมจะแจ้งในในชุมชนแล้วกันเนาะสำหรับแขกรับเชิญนะครับก็จะมีผมนะ แล้วก็คุณ TIZOLIAN คุณ Router นะครับ แล้วก็ชาวแก๊งคนใหม่ของเรานั่นเองนะครับผมคุณเฟิร์สนะ สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับ ชื่อเฟิร์นนะครับ มาจากช่องเฟียดเองนี่ครับ
ซึ่งช่องนี้นะครับผมก็ไปเจอมานะ แล้วก็ได้ทำการคุยกันสักพักหนึ่งเหมือนกันก่อนที่จะได้เข้ามาในแก๊งนะครับ ซึ่งก็ดีใจมากเลยนะที่เออ
นึกว่าจะบอกว่าผมไปจิบ
สมาชิกแก๊งเนี่ย
ผมไปเจอผมไปหยิบจากข้างทางมาครับ
<laughs> ดีใจที่สมาชิกแก๊งเนี่ยเพิ่มมาอีกคนนะครับ ซึ่งโอเคครับผมไม่รอช้าฮะ เดี๋ยวมาดูป้ายกันเลยดีกว่าครับผมว่าผมเขียนอะไรบ้างนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hide and Seek RPG นะครับ map โดย YouTube M.upside dOwn นะครับผม map นี้เนี่ยถูกสร้างไว้สำหรับ M.upside dOwn Gameshow ใน YouTube นะครับผมส่วนอันนี้ก็จะเป็นคำชี้แจงเพิ่มเติมนะครับหนึ่งนะ อย่าลืมนะครับ ติดตั้งแล้วก็เลือกสีแล้วก็แบ่งฝ่ายระหว่าง Hunter แล้วก็ Hider หรือว่านักล่ากับผู้ซ่อนให้ดีๆนะครับผม ส่วนสองนะครับผม ผมเนี่ยได้ทำการสร้างไว้สาม map นะ นั่นก็คือจะมี map Jungle Christmas Festival แล้วก็ map สุดท้ายนะครับก็คือ Abandon Floating Island นั่นเองสามนะครับก็คือห้ามออกนอก map ที่กำหนดนะฮะ แล้วก็ข้อที่สี่นะครับผมโคตรสำคัญเลยนะ most importantly นะครับผม ห้ามขโมยของจากฝั่งตรงข้ามนะฮะสลับวิธีเล่นนะครับสลับเอ่อผู้ซ่อนเนี่ยก็คือระหว่างเกมจะระหว่างเกมเริ่มเนี่ยคุณจะได้เอ่อชูไม้
คืออะไร
armor นะซึ่งซึ่งเนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถล่องหนได้นะครับ แล้วก็ไอเทมอื่นๆนะเนาะคุณต้องซ่อนใน map ที่กำหนดนะครับผมแล้วก็ข้อที่สามเนี่ยระหว่างที่คุณล่องหนห้ามให้ hunter เนี่ยเห็นคุณแล้วก็ฆ่าคุณเด็ดขาดนะครับ อย่างเช่นขยับหรือว่า activate อะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่เนี่ยถ้า hunter เห็นคุณโดยการเอ่อยิง RPG แบบสุ่มใน map นะครับ คุณจะตายแล้วก็แพ้ทันทีนะฮะสำหรับของที่เอ่อผู้ซ่อนจะได้นะครับ ก็จะมี Shumite Armor นะครับที่ช่วยให้เราล่องหนเนาะแล้วก็ Lucky Horseshoe Binocular นะครับหรือว่ากล้องส่องทางไกลเนาะแล้วก็ Hermes Boot แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็คือ Magic Mirror นะซึ่งไว้สลับเอ่อกลับมาที่สปอย spawn point เท่านั้นนะครับผมห้ามห้ามว่ามาระหว่างเกมนะ
โอ้ย
ส่วนวิธีเล่นตอนเป็น Hunter นะครับก็คือก่อนเกมจะเริ่มนะครับก็คือคุณต้องอยู่ใน starting point หรือว่าจุดเริ่มต้นก่อนนะครับสักหนึ่งนาทีนะก็คือระหว่างแปดนาฬิกาถึงเก้านาฬิกานะครับเมื่อเวลาหมดเนี่ยคุณจะสามารถหาผู้ซ่อนใน map ที่กำหนดได้นะครับข้อสามนะครับก็คือถ้าจรวดของคุณเนี่ยหมดก่อนที่คุณเนี่ยจะเจอผู้ซ่อนทั้งหมดนะครับผมแล้วก็หรือว่าเวลาหมดเนี่ยคุณจะแพ้ทันทีนะครับผมสำหรับของที่ Hunter จะได้นะครับก็คือ Vortex Armor ครบเซตนะครับแล้วก็ Ranger Emblem แล้วก็ Super Healing เอ่อ Potion นะครับเผื่อ เอ่อยิงตัวเองอะเนาะแล้วก็ปืน Rocket Launcher นะครับแล้วก็ Snowman Cannon นะครับหกก็คือ Snowball นะครับซึ่งเอ่อจำนวน Snowball ที่เราจะได้เนี่ยก็จะเพิ่มตามจำนวนของยังไงอะ map หนึ่ง map สอง map สามอะประมาณนั้นนะครับซึ่ง Snowball เนี่ยก็จะเอาไว้เช็คเนาะว่ามีใครซ่อนอยู่ตอนนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างสุดท้ายนะก็คือ mini nuke นั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะเพิ่มตาม map เหมือนกันนะครับซึ่งก็ประมาณนี้เลยนะ ทำอะไรกันวะ
กำลังประกบเต้นแบบ สองด่าน
เออกฎหรือว่าอุปกรณ์เนี่ยผมเขียนเองหมดเลยนะแล้วก็ใช้เทคนิค grammar ภาษาอังกฤษที่ผมได้ทำการเรียนมาประมาณสามเดือนนะครับอาจจะติดขัดหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับ โอเคแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เกมจะเริ่มเนี่ยเราต้องทำการสุ่มฆาตกรก่อนนะครับผมซึ่งผมขอออกเกมไปสุ่มก่อนแล้วกันนะ
คำถาม มีคำถาม ครับผม
มาเลยเด้นะครับสี่คนนะจะมีเฟิร์สไตโซเลียนเอฟซดาวแล้วก็เราเตอร์นะครับผมจะสุ่มอันแรกก่อนเลยนะ ไปนะครับ คนแรกเป็น คนแรกเป็นเราเตอร์นะครับผมสลับ map ที่หนึ่งนะ มาสลับคนที่สองที่จะได้เป็น hunter ใน map ที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือ
ผมได้ที่สองนะไม่โม้
นั่นก็คือผม นั่นเองเหรอวะ ไม่นะ <laughs> ทีนี้ก็จะเหลือไตโซเลียนแล้วก็คุณเฟิร์สนะครับผมมาครับผม สุ่มไปเลย ทีนี้ โดน อุ้ย ไตโซเลียน ไตโซเลียนเป็นคนที่สามนะครับแล้วก็คุณเฟิร์สเป็นคนสุดท้ายนะฮะสลับ map ที่หนึ่งเนาะโอเคครับผมมา มาเดี๋ยวมามาตรงนี้กันเลยครับผมจะพาว้าไปนะ อะชงแวบ โอเค
เฮ้ย
มาครับ
เฮ้ย
อันนี้คือด่านที่หนึ่งอันนี้คือจะไปด่านที่หนึ่งนะมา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 นี่เลยมานี่
เหี้ย อ่า
ด่านที่หนึ่ง jungle นั่นเองนะครับ
เฮ้ยมันหายตัวได้
<laughs> นี่ครับ
สรุปกี่โมงเนี่ย
อันนี้เวลาจะเป็นหนึ่งทุ่มนะซึ่งถ้าถึงสองทุ่มเนี่ยเราต้องกระโดดลงไปเลยนะครับแล้วก็เวลาที่ hunter จะหาเราได้เนี่ยก็คือสามทุ่มเป็นต้นไปนั่นเองถึงถึงตีห้านั่นเองนะครับมาดูกันนะครับว่าเวลาจะหมดก่อนหรือว่าเราจะตายหมดก่อนนะฮะ
เนี่ยไปได้ยังเนี่ยไปได้ยังเนี่ย
สองทุ่มแล้วสองทุ่มแล้วไปไปไปเลยไปเลย
ตอบนะ
อยู่ไหนแล้ววะ
ถ้าคุณเตอร์ยิงกระสุนจนหมดนี่คือเราก็ชนะใช่ไหมครับ อ้าวเชี่ย ตาย
ว่าแล้วต้องเกิดอย่างนี้ อะไรวะ hunter อยู่ตรงนั้นก่อนนะ อย่ายิงตัวเองตายนะ อ่ะเก้าโมงเนี่ยเริ่มหานะ โอเคนะ อยู่ตรงนั้นก่อนนะ
โอเคโอเค
เก้าโมงละ หาได้เลย นี่ผมต้องมาแนะนำฆาตกรเหรอวะ
เต้าเลยเต้าเลยอย่างนี้พอหนีไปซื้อนม
ไหนไอคนไหนมันอยู่ตรงที่ผมตายเมื่อกี้ไหม ไม่มีว่ะ
ไม่มี
ใครใครใครเมื่อกี้ใครลุกใครลุก
อุ้ยอุ้ย โดนได้ไงวะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเห็นเห็นเดินอ่ะเออเมื่อกี้เห็นเดิน
อ๋อเรียบ
นี่มันเห็นได้ไงวะใช่เหรอ
เรียบร้อยคุณ
เฮ้ย
มาแล้ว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 
เฮ้ย ใครนะใครนะใครนะ
เฮ้ย
พี่เอาจริงผมเมื่อกี้ผมไม่ได้ขยับนะเว้ย
เอาแต่ทำไมผมเห็นนะทางนั้น
เนี่ยเนี่ยในวัดเนี่ยในวัดเนี่ย
โอ้ยไกลมาก ไกลจริง
นี่มันยืนมันยืนตรงเนี้ย
ไกลมากไกลมาก
มันยืนตรงเนี้ยเห็นไหมเห็นไหม
อืม ก็หลบอยู่รูปปั้นเนี่ย
นี่นี่เขาอยู่ข้างล่างนะเห็นไหมเนี่ย
เติ้ลอย่าไปบอกเขาดิเติ้ลโอ้อะไรวะ
ในเขาอาจจะสิงอยู่กับ เอ็น พี ซี นี่ก็ได้นะคุณเตอร์
คุณคุณต้องเชื่อผมนะยิงสิบนัดไปก่อนยิงเช็คแถวที่จุดเกิดคุณอ่ะเออสวยสวย
เอาละเอาละโอ้โหโอ้ยโอ้โหโอ้ยยิงไปรัวๆยิงรัวๆยิงรัวๆ
เอาแล้วยิงเช็คแล้ว
ยิงเช็คยิงเช็ครัวๆเลยว่ะ
เช็คมัวแล้วตอนนี้
หมดแน่หมดแน่อย่างเงี้ย
มั่วแล้วมั่วแล้ว
เหลือกี่นัดเนี่ย
เตอร์หนึ่งโมงแล้วเตอร์
เหลือกี่นัดเนี่ย
ใกล้มากคุณเตอร์ใกล้มากใกล้มาก
แล้วทำไมทำไมหาไม่เจอวะ
นั่นดิ
ใกล้มากเลยครับใกล้มากเลย
เอ้าโดนโดน
สรุปนะครับ รอบหนึ่งเตอร์ชนะเว้ย สุดยอดว่ะ ถ้าถ้าเวลาแปดโมงนะ ผมจะทำการคว่ำจอแล้วก็ปิดเสียงนะครับ
แปดโมงแล้วแปดโมงแล้ว
มาแปดโมงละ อ่ะในระหว่างที่เขากำลังไปซ่อนนะครับ ผมขอจะแจ้งเรื่องคอนเทนต์ในช่องก่อนนะ ก็คือ เรื่องการเปลี่ยนคอนเทนต์ในเกมเป็น Final Final Freddy เนี่ย ถ้าคลิปเอ่อต่อต่อไปเนี่ย ทำการลง FNAF นะครับ ก็แปลว่าผมเนี่ยจะลงปนกับ Terraria เลยนะนะครับ ผมไม่สนแล้วนะครับ เพราะว่าผมอยากทำมากนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ถึง ห้าสี่ห้าห้าแล้วโอเคนะครับ ผมจะทำการเริ่มหาแล้วนะ
เตอร์นี่เอาโอกาสหลายครั้งจัง
ถ้าคุณโมเพลงดีๆคุณโมเห็นเลย
โอ้ยเผลอเผลอเผลอยิงโอเคลดกระสุนตัวเองขอบคุณ
ใกล้มากเกือบแล้วเกือบโดนแล้วเมื่อกี้
โดนปั่นประสาทครับทุกคนเนี่ยเนี่ยโดนยูทูบเบอร์ด้วยกันปั่นประสาทเนี่ยผมจะเลิกเป็นเพื่อนละ
ตอนตอนเล่นฆาตกรใครปั่นประสาทผมว่าอยากรู้
ช่วยกันปั่นหมดนั่นแหละ
โมแหละ โมแหละปั่น คุณ
ตอนนี้ผมอยู่ชั้นดาดฟ้านะครับ
โอเคครับขอบคุณมากที่แจ้งให้ทราบ หูซ่อนเนียนจังวะ
โดนโหเมื่อกี้
อืมจริงป่ะจริงป่ะโอ้โห
เย็นตรงนั้นอ่ะเลยโดนเลย
บักของ ไม้ บักของชุดปัจจุบัน
อ้าวอ้าว
วิ่ง
เอ้าผมจะยิงไปทางบ้านอ้าวโดนเฉยเลย
ดีนะคุณยายอ่ะคุณเติ้ลไม่งั้นเราไปคู่แล้ว จับจับมือกันลงนรกเลย เอา
เอาอะไร
กูโดน hunter เลย
พูดให้นะเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นพูดให้ผมไหมทำไมกลายเป็นงี้วะ
หรือว่า ถือว่าผมแพ้วะ เอางี้
เอาใหม่ไหม
ถ้า hunter โดนตัวเองแพ้เลยโอเคผม lost ละ
ดูดิกระพริบดิ
อันนี้ เปลี่ยนกลางคันละอุปกรณ์ที่ผู้ซ่อนจะได้อะน่าจะมีแค่ชูไม้ ไม่ก็ส่องกล้องส่องทางไกลอย่างเดียว เดี๋ยวรองเท้ามันจะโกงไป
ไม่เอาความยัง
มาแล้ว
ความลับความลับใช่ไหม
เริ่มเปิด พี พี หน่อยเปิด พี พี
โอเคเปิดแล้วเปิดแล้วไปเลยเริ่มเลย
ความจอนะนะฆาตกรความจอนะอย่าโกงนะ
กี่โมง
เชี่ยแอบตรงไหนได้วะ คนสร้างแท้ๆ
ก็นั่นแหละผมก็บอกว่าให้โม
โอ้โหใส่หมวกบอเทคแล้วตัวชูไม้กับพริบโอ้โหโคตรเหี้ยเลย
เก้าโมงแล้ว
อันนี้ผมไปได้เลยใช่ไหม
ไปได้เลยไปได้เลยที่จริงอ่ะผม เออเอากล่องใส่ item สำรองไว้อยู่นะเผื่อแบบเกิดปัญหาอย่างเงี้ยแต่ว่า มันไม่มีผมไปหาแล้วตรงข้างล่างมันไม่มีก็เลยต้องเสกให้แบบนี้แหละ
ให้ผมไปพวกคุณไปผมก็แค่อยากบอกว่ายิงทีเดียวตายหมด
อย่าพูดอย่างนั้น ผมว่าตรงนั้นมันเห็นชัดนะคุณโม
จริงเหรอ
อืม
โอ้ย
อุ้ย
อ้าว
หาแล้วหาแล้ว
โอ้โห
หาแล้วหนึ่ง
นึกว่าจะไม่เห็นแต่ละ
กูลืมไปเสียงเข้า Discord แน่เลย
ผมบอก ผมบอกแล้วบอกแล้วคุณโมตรงนั้นมันเห็น
เฮ้ยอย่าอย่าเกรียนใส่ชุดวอลเทคแบบนั้นได้มันมันทำให้ตัวกระพริบได้มันโกง
ลองถามสองคนนี้ดูนะว่าผมได้ใส่หมวกไหม
เห็นได้ไง
ไม่ได้พูด
สีไม่ค่อยเนียนสีมันโดดจากพื้นหลังอยู่พอตัวเลย
ไอ้ดรับ
หนึ่ง สองสามไป ไปเลย
จะไปผมไปเลย
คิดว่าจะเนียนหรือว่าตรงนั้นอ่ะเฮ้ยผมยังไม่ได้เปิด พี พี เลยว่ะ
ผมก็ยังไม่เปิดเหมือนกัน
เฮ้ยทุกคนไม่ได้เปิดนี่พา
โอเคสลับตอนนี้นะครับคุณเฟิร์สได้เป็นนะฮะตอนนี้ก็แปดโมงสี่สิบสี่ละเก้าโมงถึงเวลาออกละ
ให้เวลาออกล้านะครับผมเก้าโมงแล้ว
ไปทางนู้นก่อนไปทางนู้นก่อนเออนั่นแหละ
ไปอีกมา ทำไมพูดมีพิรุธยังผมไปอ่ะจะดูทางนี้
โอ้โหโดนปั่นสมองอีกแล้ว
นี่ก่อนมาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อนเย่เย่มาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อน
เงียบไว้ก่อน
เย่
อะไรวะ เป็นอะไรกันวะ
เอ๊ใครวะ
เฮ้ยมันเห็นโอ้ยเชี่ย ยิงสองคนพบกันเลย
อย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้บูมีบูมีแต่ดู มันเนี่ยมันอยู่ในวัดกัวลิมให้เนี่ยมามาพี่มา
เอาซับไตเติลมาให้ผมไปด้วยนะ
พี่นี่มันอยู่พี่นี่ มันอยู่พี่นี่
โอ้ยก็จะเอา
ไม่ทำไมถึงเห็นผมมาตอนนั้นเห็นชื่ออะ
ไม่ไม่ผมเห็นลางๆในน้ำ
เห็นลางๆในน้ำ เห็นลางๆด้วยเหรอมันชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
มันจะมีขอบชุดเกาะอยู่ผมเห็น
รู้ว่างั้นแหละ
ไม่มีหรอกแถวเนี้ยมันไม่มีหรอก
เออ
อุ้ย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 
โอ้โห
อ้าวนี่ไงเจอแล้ว
เหี้ย
ยิงมั่วเลย
เออมันต้องมีพื้นหลังบังจริงๆด้วย
สำหรับสกอร์รอบแรกนะครับก็คือเตอร์เนี่ยชนะนะส่วนผมเนี่ยแพ้นะครับ
โมโมโม
<laughs> เพราะว่ายิงโดนตัวเองแล้วก็เติ้ลเนี่ยชนะแล้วก็คุณเฟิร์สเนี่ยชนะนั่นเองนะครับผม แพ้คนเดียวนะฮะ
เย้
เย่
เย้
เราไปต่อรอบสองกันเลยดีกว่านะครับหรือว่า map ที่สองนั่นเองนะครับซึ่งก็คือ map Christmas Festival นั่นเองนะครับผม ซึ่งก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
คิดสามารถ
มานะครับผม สุ่มรอบที่สองนะ สลับด่านสองนะครับมาดูกันว่าใครจะเป็น ฆาตกรคนที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับโอเค คนแรกนะครับก็คือ <laughs> เกือบเป็นเฟียเกือบเป็นคุณเฟิร์สละเราเตอร์นะครับคนแรกอีกแล้ว
เอ้าอะไรเนี่ยทำไมดวงดีขนาดนี้
ดวงดีเหรอมาฮะรอบที่สามนะครับจะเป็นผมหรือเปล่า รอบที่สองเป็นคุณเฟิร์สครับ เป็นคุณเฟิร์สนะ
อ้าว
มาครับทีนี้นะ ใครจะเป็นคนสุดท้ายนะครับไป ดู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  TIZOLIAN คนที่สาม ผมคนสุดท้ายเรียงลำดับจากเตอร์คนที่หนึ่งนะครับคุณเฟิร์สคนที่สองคุณเติ้ลคนที่สามแล้วก็ผมคนที่สี่นะครับผม บอกเลยนะครับว่าคนสุดท้ายนะครับ โง่ที่สุดนะฮะ
คนแรกก็ไม่ใช่ว่าจะฉลาดนะ
ก็จริงครับจริงครับอันนี้จริงครับ
โอ้โหอันนี้ตัดออกคลิปนะ
ออกอากาศใช่ไหม
อ๋อ
เออตัดออกคลิปนะตัดออกคลิปนะ ออกอากาศ
ผิดแบบผิดแบบ
เราทุกคนเข้ามาก่อน
เอาเข้าเกมแล้วเหรอ
เข้าแล้ว
เฮ้ยแมปสวย
ขอบคุณครับสำหรับ map ที่สองนะครับก็คือจะมีชื่อว่า คริสต์มาสกดไม่ติด <laughs> Christmas Festival นั่นเองนะครับผม อ่ะถามก่อนว่าคนเตอร์อยากได้แบบตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนครับ
ตอนกลางวันดีครับเออ
ตอนกลางวัน
ก็ หาง่ายกว่ากันนะ
โอเคตอนกลางวันสักครู่ครับผม
อืมอืมเวลามันไปโคตรเร็วเลย
โอ้เวลาไปนี่คือแตกเลยใช่ไหม
โดนไหมทีเนี้ยเบน
เวลาแปดโมงนะครับผมก็จะเริ่มหานะไม่ใช่เริ่มหาเริ่มซ่อนนะครับนี่มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ ทางลงอยู่ตรงนี้แปดโมงละมาแอบได้เลยแอบได้เลย
เอ้ยผมผมลืมอันนี้ ลืมเข้าเผา
เข้าเผาไม่ได้พูด
โอ้ครับ
เข้าเผา
เก้าโมงแล้วเก้าโมงแล้ว
เอาเก้าโมงแล้วเหรอโอ้ยลืมดู
อืมคุณโมนี่เห็นโคตรชัดเลยวะถ้าไม่เห็นนะตาโคตรถั่ว
โอ้อะไรวะยิงไม่โดนจุดที่อยากยิงอะไรเนี่ย
อย่าไปร้องอย่าไปร้องคุณโมนั่งสกิบิดี้อะ
พี วี ดี
อันนี้ใบ้แบบชัดเจนเลยนะ
เฮ้ยหนีเลยเหรอ
หนีอะไรโอ้โห ก็ปั่นประสาทเขา
คุณเตอร์เข้าไปทางตันนั้นนะไม่มีคนเลยนะ
ก็กำลังพยายามใช้สายตาขั้นสุดยอดอยู่เนี่ย
ใช้ไปใช้มากระสุนหมด
ไม่มีใครอยู่ตรงนี้เหรอ เกินคาดเกินคาด
ไม่มีหรอก
เฮ้ยเนียนว่ะครั้งนี้ครั้งนี้เนียนว่ะ
จริงนะคุณอยู่ใกล้คุณโมมากเลยเออ
โอ้บอกทำไมโอ้โหเติ้ล นะ
วิโทษทีโทษที ลืมไปมันอยู่ใกล้
แม่งเอ้ย
อย่าอย่าอย่าร้อนดิอย่าร้อน
เมื่อกี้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 นึกว่าโดนเห็นแล้ว ขยับมาแบบเห็นตัวอย่างชัดอะ แต่ดีนะคุณเตอร์ไม่เห็น
เออผมก็เห็นเหมือนกันเมื่อกี้
โอ้ยตกตกตก
เมื่อกี้แบบโอ้โหเตอร์ step ดีโคตรดีอะเชี่ยลืมลืม
เมื่อกี้ผมเห็นเตอร์
ไปบอกเขาเฉยเลยไม่นะ
เตอร์สัมผัส
ไม่
ซีวิตด้วย
ไม่ไปบอกเขาเฉยเลยชิบหายละ
เอออย่าเข้ามา
มองไม่เห็นเลยวะ
อย่าเข้ามา
ปกติมันมีก้อนไม่ใช่เหรอ
อย่ามาอย่าเข้ามา
มาครั้งนี้ไม่เห็นเลย
หนีหนีเตอร์หนีหนีเราหนีกันเถอะเติ้ล
เข้ามาอย่าเข้ามา
เนี่ยเราหนีหนีเลยนะ
ไปเล่นไกลๆอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
หนีเลยหนีเลย
ทำน้ำอย่าลงน้ำไม่ต้องลงน้ำอย่ามาอย่ามา
เอออย่าลงน้ำเดี๋ยวมันแข็ง
โอ้ยเตอร์โอ้ยยิงผมทำไมวะทีนั้นมันติดมาสเตอร์นินจาเกียร์เมื่อกี้
ยิง
โอ้ย
เจ็บว่ะ
โอ้ย
เชี่ย
โอเคผมแพ้ละ
ยังยังยังอีกสองนาทีตอนนี้นะครับเหลือหนึ่งนาทีครึ่ง <laughs> เหลือหนึ่งนาทีครึ่งเท่านั้นนะครับ ก่อนที่
ทำไมหาไม่เห็นวะ
ฝ่ายฝ่ายซ่อนจะชนะนะ
คุณคุณโมคุณโมเวลามันหมดตอนห้าโมงใช่ปะ
ไม่เห็นเลยมันแบน
ใช่ประมาณโอ้ย
เราเดินเราเดินทักทายเขาหน่อยไหม
โอ้ยหิมะหิมะเข้า กดปิดก่อน
ทำให้เจ็บใจคุณคุณคุณโม
อุ้ย
โอ้ย
เออใครทำเป็นมาละ
วิญญาณอาฆาตแล้ว
เอามายิงไม่ได้ ทำไมยิงไม่ได้
ไม่ตายวะ
เอายิงเอา
หมดไปละ ทำไมยังไม่เข้าวะอ๋อลืมปิด พี พี
ผมไม่ได้เปิดโอ้
โอเค
ถึงไปกิน
เมื่อกี้ผมผมตายแล้วกันเมื่อกี้ผมตายละตายละจริงผมตายละผมลืมปิด พี พี เอ้ยเปิดพี
เราเราเราเมื่อกี้
พี ผมลืมเปิด พี พี ขอโทษไปครับผม
มา
รอบที่สองอ่ะ
ครับใช่ครับ
โอเคครับ เอ่อไม่ต้องถามหรอกมั้ง <laughs> คือคุณเฟิร์สอยากได้ตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนครับ
เอาตอนกลางวันครับ
เตอร์ลงมาเตอร์ลงมาแปดโมงแล้วแปดได้แล้วไป
เนี่ยไหนๆก็คนบ้านเดียวกันกับคุณเติ้ล คุณเติ้ลดูก่อน
อ้าว
ไม่
ผมได้จุดลับละเพราะว่าผมรู้ตอนที่ผมสร้างผมสร้างเพราะผมได้เปรียบ <laughs> เออลดไปละ
อ๋อโดนเนี่ย ครับ
อ้าวทำไมผมต้องเหลือคนเดียวตลอดเลยนะเหงาวะ
เอ้ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ได้ตามเพื่อนไปแล้ว
<laughs> นี่นะ
อย่าเลยเอา
คำพูดจากโยมโหดโอ้ใกล้มากใกล้มากใกล้จริงใกล้จริงโอ้โหโอ้โหโอ้โหลงไปแล้ว
โอ้ยเหลือเก้านัดแล้ว
เออถ้าคุณคุณเตอร์ไม่กลัวโดนจรวดก็ลงมาเลยก็ได้นะแค่แบบอย่าไปเกะกะฆาตกรเขามาก
ทำไมไม่เอา Celebration เอ็ม เค ทู วะ
โอ้ย ตายสถานเดียว
เดี๋ยวผมนั่งรอตรงนี้นะ
ไปแล้วกู สำหรับตาที่สองด่านที่สองคุณเฟิร์สชนะเว้ยสุดยอดว่ะเจอได้ไงวะเจอแบบงงๆใช่ไหม
แม่ผมนี่มันเก่ง คนหาเจอก็งงเหมือนกันแหละ
<laughs> เชฟบะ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 อ่ะเดี๋ยว อ้าวอ่ะโยนโยนให้เตอร์เฉยเลยเอา
อีกรอบ
กูอยู่นี่ กูอยู่นี่
<laughs> กูอยู่นี่
นกอินทรี
กา กาหนึ่ง
ชาร์จใครวะ
สองไป
ผมเอาเก็บไว้ในกล่อง
ไปเลย
ไม่เห็นมี snowball ให้เลยหรอกผมนี่หว่า
ไม่ใช่ว่า
บอกเลยคุณเติ้ล
มันเข้ามาเข้าตัวคนอื่นไปเหรอ อ่ะ free time เวลานอก
นี่ใครเนี่ยว้าฮ่าฮ่า
ผมขอโทษ
ต้องเริ่มใหม่ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
นั่นมันเกิด
ไม่ต้องเริ่มหรอก
เริ่มเกมใหม่ก่อน
อ๋อนี่ไงได้ละ
เออ นั่นแหละ ไปเริ่มเกมใหม่
เริ่มเริ่มใหม่
ความยาวละความยาวละ
โอเค
บอกผมด้วยนะเก้าโมง
ได้ได้ได้เดี๋ยวจะตะโกนบอกเลย
เพิ่งแปดโมงเอง เดี๋ยวประมาณสักเที่ยงเดี๋ยวผมค่อยบอกเก้าโมงแล้วเก้าโมงแล้วเก้าโมงแล้ว
เก้าโมงแล้ว
เอ
หลายคนอยากให้กูตรวจฉี่แต่ที่จริงแล้วอยากดูเจียวกูใช่ไหม หันก้นเยี่ยวแม่ง
มันหาว่ากูเสียบหลอดไม่ได้ค้ากางเกง แล้วก็บ่นออกว่าแสดงว่า เอฟ ซี พี่เอกเหมือน เอฟ ซี เสกเหมือนกันเนี่ย ทำไมตอนนี้มันเงียบไปเนี่ยอืมไกลมาก
ตอนนี้ผมยังไม่เห็นคุณเติ้ลเลยนะ
เติ้ลเชื่อไหมว่าระยะเราตอนนี้สามารถเดินไป หอมแก้มกันได้เลย
เฮ้ยจริงเหรอ ไปหอมด้วยดิ
อ่าอ่าไม่ใช่ อ่าอ่า
เจอใครเจอใคร
ตอนนี้นะครับเวลาบ่ายโมงนะฮะ
ไม่มีแบบตอนที่แบบยิงแล้วได้กระสุนแบบไม่หายอะไรเงี้ยเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่
อย่าขวางฆาตกรดิ
แบตก็หมดพอดี
มาดูกันนะครับว่าอะไรจะหมดก่อนระหว่างแบตเทิลกับ
เนี่ย
<laughs> กับจรวดของคุณเติ้ลนะฮะ โอ้โห เห่ากันอยู่
ว่าหมาแม่นไฟเฮาวะ
เติ้ลเติ้ล
แสดงว่าผมนี่
เติ้ลกลับมาก่อนอย่าเพิ่งไปกัดเขา โอ้โห ตอนนี้นะครับผมเหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งนะ
มีกำแพง
อันนี้คือตัวใหม่ปะเนี่ย
ใช่ครับตัวใหม่
ที่เท่าไหร่
เอ บี ซี ตัวนี้ขายอะไรครับ
ขายตัว ที่ตัวนี้ขายตูนด้วย ไม่ขายของแล้ว มาเดี๋ยวผมซื้อเลย
พวกผมอยู่ใกล้ๆการเรียนเออ
ยิงสุ่มไปเลยก็ได้
มันต้องมีสักต้นนั่นแหละ
หมดเวลา
เอาหมดเวลาแล้ว
อยู่นี่ อยู่นี่
เอา
อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่
มามาดูมาดู
เฮ้ย เมื่อกี้ผมยิงเช็คแล้วอ่ะ มันไม่โดนอ่ะ
เมื่อกี้กระสุนแบบเฉี่ยวขาผมแวบไปเลย คุณลองยิงผมเช็คดิมันโดนไหมโหตายหมดตี้เลยเนี่ย
เราเดินมา
ไหนคนไหน
อ้าว
เออ
ยิงผมไม่ได้ยิงเพื่อนผม เอาใหม่ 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 เนี่ย อ้าว อ้าวทำไมไม่ตายวะ มันก็ disable นะ
ลืมปิดลืมปิด Infinite Health หรือเปล่า
ไม่นะ ไม่ได้ลืมปิดนะแต่อันนั้นน่าจะเฉียวขาผมจริงแหละ
โอเคของแท้
โอเค มาครับ ตาสุดท้ายนะผม ได้เป็น <laughs> hunter สินะซึ่งก็จะเป็นตาสุดท้ายของคลิปนี้นั่นเองนะครับก่อนที่เราจะทำการไปต่อ อี พี สองในคลิปหน้านะครับซึ่งจะเป็น map เกาะลอยฟ้านั่นเองนะครับซึ่งหน้าตาเกาะลอยฟ้าจะเป็นยังไงก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับผม
ครับผมพร้อมแล้ว
โอเคงั้นผมจะกด start เลยนะ
ตอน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 กำลัง
โอเคเริ่มละไปเลยผมความจอละ
ห้าสิบแล้วครับห้าสิบแล้ว
เวลามัน
ครับครับผมเห็นอยู่ ตอนนี้ผม
สาม
กำลังจะออกล้าลงมาแล้ว กูไม่เข้าใจเลยขนาดนี้โอ้ยังยังยัง
นี้เลยรีบรีบซ่อนตรงอื่นระหว่างที่โมยังไม่รู้ตัว
ไม่รู้หรอกตอนนี้
โอ้ย
อ้าว
เชี่ย
อุ้ย
สะเก็ดโดนกูตาย
โปโปโป
แค่เฉียดนิดเดียวเอง
ย
เอ้าผมไม่เห็นผมผมยิงเช็คเฉยๆผมไม่เห็นนะ โอ้ยละเก้านัดละ
มันต้องเสียงทุ้มหน่อยนะ
ผมลืม snowball ด้วยนะ
เกมมันต้องเสียงทุ้มหนัก
ผมผมขอเสก snowball มา <laughs> แป๊บนึงนะ ทุกคนอย่าเพิ่งด่าผมนะครับผมผมลืมผมลืม
อันนี้ผมว่าคุณโมต้องลุ้นละว่าระหว่างแบตผมที่เหลือสามกับ การที่คุณโมจะหาผมเจอเมื่อไหร่มันจะเกิดก่อนกัน
ประโดนการอาฆาตให้ฆาตกร
อ้าว
โอ้
เชี่ย
อะไรเนี่ย
โอ้ย ตอนนี้ เหลือศัตรูคู่อาฆาตครับผม
อุ้ย เกือบเกือบเกือบ
โอ้เหลือสองละเอาไงดีวะเนี่ย
แต่ว่าเนี่ยโอ้ บ้าน
อ้าวกระสุนผมไม่ลดด้วยอ่ะลดด้วยอ่ะลดลดเองเลยแล้วกัน เหลือหนึ่งละมา
ตรงนี้โคตรเนียนเลยพี่เออคิดได้ไงวะ
เหลือหนึ่งกระสุนนะผมจะไปยิงได้ที่ไหนวะ
เหลือหนึ่งก็มายิงผมนี่ไง
ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะบอกมาเลยบอก Google Map มาเลย บอกพิกัดมา
กูอยู่หนีกูอยู่หนี
คุณเติ้ลคุณเติ้ลคุณเติ้ลต้องไปว่าอยู่แถวต้นไม้
ผมจะใช้เวลาเอ่อสามประมาณสามนาทีนี้ในการสังเกตก่อนนะครับแล้วในตอนเอ่อ สามสิบวินาทีสุดท้ายผมจะทำการยิงในจุดที่ผมสงสัยนะครับต้นไม้นี่มันเปลี่ยนสีเหรอวะ อันนี้เปลี่ยนสียังไม่ยิงดีกว่าอะไรเตอร์ฮะ
ผมจะไปให้ผมอยู่ในบ้านหลังที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้
เชื่อได้ไหมครับทุกคน คำพูดนี้เชื่อได้ไหมผมยิงเลยแล้วกันนะ
เชื่อหรือไม่คนละแบบ
ยิงตรงนี้แล้วกันแพ้ก็แพ้อะไรอะไรอะไรก็จะเกิดขึ้น ปึ๊บอุ้ย
แล้วแม่งโดนไอ้
เอ้าโดนเหรอ
ไอ้โปเนี่ยโป
อยากรู้เลยไหม อยากรู้เลยไหมผมผมเห็นตั้งแต่ประมาณสองนาฬิกาครึ่งแล้วว่าแบบ มันต้นไม้ตัวเนี้ยมันออกสีฟ้าเว้ย อ๋อแบตหมดตอนกำลังจะเสียบชาร์จ
มาผมเปิดร่างจริงแล้ว เนี่ย
โอเคนะครับ ก็เท่านี้นะครับผมสำหรับเอ่อ M.upside Down Gameshow ใน RPG Hide and Seek นะครับผม เป็นไงบ้างครับทุกคนสนุกหรือเปล่า หรือว่า <laughs> ถึงในเกมเนี่ยอาจจะมีความผิดพลาดบ้างนะครับ แต่ว่าพวกเราเนี่ยเล่นกันสนุกมากนะครับ ใช่ไหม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 
โคตรสนุกเลยเย็ดเคยิงตัวเองตายไปหลายรอบจัดเลย
นั่นแหละครับผมพอมาเล่นเนี่ยก็รู้สึกว่าปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเอ่อผมแก้เสร็จทันคลิปนี้ลงเนี่ยก็อาจจะมีลิงก์ให้โหลด map ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ถ้ามีเนี่ยก็สามารถไปหาวิธีโหลดกันได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีเนี่ย ผม ผมจะแก้ก่อนนะครับผมแล้วค่อยเอ่อแก้เป็นยังไง เอาลิงก์เข้าไปใส่ใน description เนาะโอเค อยากถามทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับผม คุณเตอร์คุณเติ้ลแล้วก็ <laughs> คุณเฟิร์สที่แบตหมดนะฮะเออไม่เป็นไรนะครับ รู้สึกยังไงกับ map ที่ผมสร้างครับอ่าคุณเตอร์ก่อนเลยครับ รู้สึกไงกับ map ผมที่ผมสร้างครับ หายไปแล้ว
รู้สึกว้าวมาก
ฮัตเตอร์
อะไรนะ
รู้สึกยังไงครับกับเอ่อทั้งแปดเกมที่เล่นกันมาครับ รู้สึกยังไง map เป็นยังไง หรือว่าการจัดการเป็นยังไง <laughs> นะฮะติดติดรู้สึกไงครับผม
การจัดการถือว่าแย่มากๆ
มันดูมันพูดดิ
โอเค
เฮ้ยแต่แมปถือว่าโอเคนะ
มีเท่านี้ใช่ไหม
เอาสรุปคือมันก็โอเคแหละแต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น
โอเคครับ
อ่า
โอเค เดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะไปปรับปรุงนะครับ โอเค คุณเติ้ลครับ
แมปสวยครับ โดยรวม โดยรวมถือว่าดีครับ แต่ว่าเรื่องการจัดการของอะไรพวกนี้ก็ ยังต้องแก้ไขเพิ่มเติมอีกครับ
ใช่ครับ บอกบอกไว้ก่อนนะครับว่าเรื่องการจัดการแบบพวกนี้เนี่ยคือแบบว่าเรื่องการย้ายไฟแล้วก็แบบการจัดการแบบประมาณเนี้ยผมไม่ถนัดเลยนะครับ แล้วก็เป็นการอัดครั้งแรกด้วยเนาะคือก็สัญญานะครับว่าจะเอามาปรับปรุงในภายหลังนะครับผม
ผมก็อยากให้คำแนะนำแค่นั้น แต่ผมไม่ได้บอกว่าแย่
ใช่ครับ อืม ก็แน่นอนครับผม ครั้งแรกก็ประมาณนี้แหละฮะ ก็ต้องมีความผิดพลาดกันบ้างนะครับ เดี๋ยวสัญญาว่าถ้ามีโอกาสหน้านะครับผมจะทำการจัดการให้ดีกว่านี้นะ ถ้าความผิดพลาดแล้วก็อย่างอื่นเนี่ย ในคลิปมันไม่อาจจะทำให้ขัดบรรยากาศหรือว่าอาจจะทำให้คลิปไม่สนุกนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะเป็นรายการอะไร ก็อย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายทุกบ๊ายบายคนดูกันหน่อยสองคนนี้
หายตัว
หายตัวบ๊ายบายเร็วๆเติ้ล
เฮ้ยบาย อันนี้ค่ำแล้วดึกแล้วยังไม่บาย
ครับบ๊ายบายอ่าฮะ
เอ้ยจบไปเลยเย่บาย่
เย
เว้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับอย่าไปเลยเย่บาย
บาย
เขาพูดผมดีเจ
โอเค
จะไปเลยเย่บาย